สวัสดีครับ มา EP 2 ครับ มาดูต่อครับ กล่อง Marvel Topps Chrome 2024 Hobby Box นะครับ เป็นกล่องของ Marvel ครับ จะมีพวกการ์ตูนแล้วก็ภาพยนตร์ต่างๆ ที่เป็นของค่าย Marvel อยู่ในนี้นะครับ กล่องหนึ่งประมาณ 20,000 บาทครับ ตามหานี่ครับ Spider-Man ลายเซ็นแล้วก็ใบรันครับ ราคาหลักแสนครับ รันทับ4รันทับ39 ลายเซ็นก็ 400,000 กว่าบาท การ์ดใบแรกมาแล้วครับนี่ไง Giant Size Super Villain Team Up ขายใน eBay ประมาณ 1,295 บาทครับ ใบนี้จะเป็นแบบบิ๊กเบิ้มครับ ไซส์ใหญ่ Giant Size ทุกกล่องจะมี Giant Size 1 ใบนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นซองๆครับ 1 ซองก็จะมีการ์ดอยู่ 6 ใบ อันนี้เป็นกล่องที่ 2 เป็น EP 2 ของเราแล้วนะครับ 3 ใบข้างหลังก็คือใบฮิตของกล่องแรกที่เราเปิดไปครับ ซองแรกครับมาแล้ว มาซองแรก ใบ refractor จะอยู่ข้างหลังนะครับ ใบดีๆอยู่ข้างหลัง นอกนั้นก็จะเป็นใบ base นี่ครับ refractor หรือใบดีๆอยู่ข้างหลังเป็นอะไรเป็นไอคอนครับ Ant-Man Ant-Man ไปแล้ว ไอคอนของ Ant-Man เมื่อกี้นี้ ใบถัดไปครับ ซองที่ 2 เป็นอะไรเนี่ยนามอ นามอ <laughs> อ่านเป็นไทยเป็นหน้าหม้อ <laughs> แต่ไม่ใช่นะ ภาษาฝรั่ง Namor into the savage Namor Namor ขี่อะไรเนี่ย ขี่สิงโตบินได้เหรอ Namor เขาคือใครเนี่ย Namor อ๋อ ในเรื่อง Lion King ใช่ไหมหรือไม่ใช่ จากเรื่องไหนไม่รู้เลยใครรู้บ้างเนี่ย Namor มีไอรอนแมนเอ้ย นี่ไง Spider Man Spider Man base นี่นี่นามอคือคนนี้ครับใส่กางเกงในเมื่อกี้นี้ Spider Man base มาแล้ว มี Spider Man ใบ base กับไอรอนแมนใบ base แม่ได้ Spider Man ใบแรกแล้วครับ กล่องที่แล้วได้ Spider Ham <laughs> มา Refractor Black Knife Silver ครับ Black Knife Silver นอกนั้นก็จะเป็นใบ base ครับ Black Knight Refractor พูดผิด ไมเบอริส วีนอมครับ ต่อไปก็วีนอม วีนอม ไอซ์แมน แล้วก็ สปอต มีสปอตด้วย สปอต สปอต มาซองต่อไปครับ น่าจะซองที่3แล้ว อ่านไม่ทัน refractor ครับ ใบข้างหลัง ทับ399 ชาร์เกอร์นัทครับ ทับ399 ชาร์เกอร์นัท refractor ทับ399 การ์ตูนหลายเรื่อง หนังฮอลลีวูดหลายเรื่องก็มาดูแล้วกันครับ รวมๆอย่างนี้แหละของค่าย Marvel ทุกอย่าง ทุกสิ่งอย่าง Marvel อันนี้พวกไบเบสครับ มี Black Panther ด้วย Black Panther มา ซองถัดไป Marvel ครับ ของค่าย Marvel อันนี้เป็นกัปตันบริเตนครับ กัปตันบริเตนทับ เอาไม่รัน ไม่ใช่ทับ refractor กัปตันบริเตน บริเตน ออคโตพุสครับ เมื่อกี้เบรด แล้วก็คาซา คาซา คาซา สองถัดไป โคลอสซิอุส เป็น refractor หรือใบ base โคลอสซิอุส แล้วก็ใบข้างหลัง นี่ใบข้างหลังเท่ดี ใบข้างหลังเป็น insert คืออะไร Daredevil ครับ Daredevil 60 ปีครับ 60 year anniversary Daredevil Special Insert ครับ อันนี้ 60 ปี Daredevil Daredevil เขาต่อยใครเนี่ย ต่อยหัวขาดเลยเหรอ ฝรั่งนี้เขาสะสมแปลกๆเนาะ โอ้ นี่ไง Spider Ham Spider Ham ไบเบด การ์ดกีฬาเขาก็สะสม การ์ดการ์ตูนเขาก็สะสม อันนี้เป็นการ์ดของค่ายมาเวลครับ มาแล้วสีอะไร สีทองทองเหรอ สีเหลือง ทับเท่าไหร่ทับ39ถึงว่ามันทับอะไรทับ39 Sentry ครับ Sentry ทับ39โอ้ ผมไปเช็คราคาใน eBay ยังไม่มีขายนะครับใบนี้ ว้าวน่าจะราคาแพงอยู่ครับเช็คใน eBay เทียบกับ39คนอื่นที่ตัวไม่ดังเท่าไหร่แต่ถ้าเป็น39ของ Spider-Man นี่ก็โหก็หลักแสนแล้วครับ คนนี้น่าจะประมาณหลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นกว่าบาท Sentry ทับ39 รันต่ำที่สุดตั้งแต่ที่ได้มา ทับ39มา พวกนี้เป็นใบเบสนะครับอ่านชื่อไม่ทัน มี Ghost Rider ที่อ่านทันมา อันนี้เป็น EP 2 นะครับ เป็นอะไร Dorman เป็น Reflector Dorman พวกนี้เป็นใบเบสครับ อ๋อ มี Spider Boy ด้วย Spider Boy นี่ดู1 ST ด้วยครับ First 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 น่าจะเป็น RC อ่ะ First อ่ะ อันนี้เป็น Rookie Card ครับ Spider Boy โอ้โห Rookie Card Spider Boy มี First ด้วย1 ST เมื่อกี้ <laughs> ดูไปก็สนุกดีเหมือนย้อนวัยเป็นเด็กเลย อันนี้อะไรข้างหลัง สี อ๋อ Warlock ครับ Warlock Chronicle Warlock Chronicle Warlock Chronicles Comic Marvel Comic September 10 1993 โอ้ตั้งแต่ปี 1993 Warlock Chronicle ถ้าใครอ่าน comic ของค่าย Marvel หรือดูหนังค่าย Marvel ก็คงจะอินแบบสนุกสนุกเนาะเปิดการ์ดไปลุ้นไป ผมก็รู้จักแต่พวกตัวดังๆนะครับ กัปตันอเมริกา Spider Man ไอออนแมน อเมริกาชาเวสครับทับ399อเมริกาชาเวสทับ399อันนี้มีใบรันทับ399อเมริกาชาเวส มีใยแมงมุมข้างหลังด้วยนะ มีใยแมงมุมของ Spider Man ข้างหลังด้วย ข้างหลังก็จะมีเขียนบอกไว้ครับ ว่าคนนี้คือใครอะไรยังไง คนเปิดฝรั่งเขาก็หัวเราะเขาก็ไม่รู้จัก วิชั่นเมื่อกี้นี้ โอเค เขาก็ไม่รู้จักผมก็ไม่รู้จักหรอกเอามา รอลุ้น Spider Man นะการ์ดอันนี้มีลายเซ็นด้วยนะ <laughs> ลายเซ็น Spider Man แล้วใครจะมาเซ็นให้เขางงมากเลย เขาไปปลุกผี Spider Man มาเซ็นให้เหรอ Spider Boy Reflector Giant Size Defender โอ้ Giant Size Defender Giant Size Giant Size Defender July อ๋อ July 1st 1974 โอ้ตั้งแต่เรายังไม่เกิดนะครับ การ์ตูนตั้งแต่เรายังไม่เกิด อันนี้ Spider Boy Reflector เป็น RC Spider Boy Spider Boy เฮ้ย เหลือกี่ซองเนี่ย อย่าบอกนะว่าเหลือซองสุดท้ายอีกแล้ว The Living Tribunal อันนี้เนี่ยอ่านไม่ทัน ซองสุดท้ายครับ โอ้สงสัยจะไม่ได้อะไรแล้วซองสุดท้ายมีสีม่วงกับสีเขียว was แล้วก็เอ้ยใบสุดท้ายเขาบอกว่าลายเซ็น run number /75ลายเซ็น/75เมื่อกี้เห็นเลขมุมขวาบนไปมุมซ้ายบนนะครับ มุมซ้ายบนมันจะมีเลข run อยู่อันนี้ทับ99สีเขียวทับ99 Ghost Rider ทับ99อู้ Ghost Rider เราไม่สนใจ Ghost Rider แล้วเราสนใจใบเซ็นข้างหลังเนี่ยทับ75เนี่ย ใครจะมาเซ็นให้เนี่ยการ์ตูนมาเซ็นได้ด้วยเหรอ Spider Man Spider Man เซ็นทับ75 Spider Man โอ้ย ดูลายเซ็นเขาอะ Spider Man เขาเซ็นได้ยังไงอะเขาเป็นการ์ตูนอะ Spider Man ก็เป็นการ์ตูนก็เซ็นได้ด้วยอะเป็นไงล่ะ Spider Man ทับ75โอ้โห เดี๋ยวไปเช็คราคาใน eBay ก่อนครับ โอ้โหสุดยอด ลายเซ็น Spider Man 71/75 โอ้โหทับ75ยังไม่มีขายแต่มีตั้งราคาทับ75ไว้ที่ 88,000 บาทนะครับ แล้วก็มีทับ39ที่เป็นลายเซ็นตั้งราคาไว้ 400,000 บาทโอ้โห แต่ว่ามีทับ99ที่ไม่เซ็นนะครับขายได้ 26,000 โอ้ Spider Man ลายเซ็นก็แพงไม่เซ็นก็แพง โอ้ใบนี้น่าจะประมาณนั่นแหละครับไม่ถึง 80,000 หรอกแต่ก็ไม่แน่นะเขาตั้งไว้ 80,000 มีคนไปซื้อ 80,000 ก็ราคาก็จะเป็น 80,000 ทันที ผมก็คิดว่าคงประมาณ 50,000 ถึง 70,000 กว่าบาทนะครับใบนี้ แต่ไม่แน่นะถ้าคนไทยอยากได้ก็ไปประมูลเลยครับใน eBay เขาตั้งราคาไว้ที่ 88,000 บาทครับ คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ